ศาลอุทธรณ์พิพากษาประหารชีวิตผู้กองเหน่งฆ่าอำพรางศพผอ.อ้อยมีรายงานจากศาลจังหวัดกันทรลักษณ์อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษคณะผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษาอุทธรณ์คดีที่จำเลยร้อยเอกสุภชัยพาโสหรือผู้กองเหน่งผู้ต้องหาคดีเจตนาฆ่าและซ่อนเร้นศพนางสาวจุฑาภรณ์อุ่นอ่อนหรือผอ.อ้อยผู้อำนวยการกองการศึกษาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนตำบลผู้อำนวยการกองการศึกษาและวัฒนธรรมองค์กรบริหารส่วนตำบลชำอำเภอกันทรลักษณ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งก่อนหน้านี้ศาลขั้นต้นได้พิพากษาให้ประหารชีวิตคณะผู้พิพากษาบัลลังก์ที่ห้าอ่านคำพิพากษาในคดีโดยผู้กองเหน่งไม่ได้มาร่วมรับฟังเพราะถูกคุมขังที่เรือนจำกลางบางขวางกรุงเทพมหานครศาลจึงได้อ่านคำพิพากษาผ่านวิดีโอทางไกลมีเพียงทนายความและญาติญาติของผอ.อ้อยเท่านั้นที่มารอรับฟังคำตัดสินของศาลอุทธรณ์ในครั้งนี้หลังจากใช้เวลาในการอ่านนานกว่าหนึ่งชั่วโมงศาลได้พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้ประหารชีวิตร้อยเอกสุภชัยพาโสหรือผู้กองเหน่งพร้อมให้ชดใช้ค่าเสียหายเพิ่มจากเดิม สองจุดเจ็ด ล้านบาทเป็น สามจุดห้า ล้านบาทด้านนางแหลมและนายบุญเลิศแม่และพ่อของผอ.อ้อยกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ศาลมีคำสั่งให้ประหารชีวิตคนที่ฆ่าลูกของตนอย่างทรมานทั้งที่ลูกสาวได้มีบุญคุณด้วยการให้ยืมเงินไปใช้หนี้เล่นการพนันแต่กลับมาทำร้ายจนเสียชีวิตอย่างทารุณและเมื่อตัดสินให้ประหารชีวิตก็อยากให้นำตัวไปประหารชีวิตทันที